โอ้พอดีคนเลย
มาวันทู ที่
ขอบคุณครับโอ้โห
ก็ไม่ใหญ่มากเนาะ
ครับพอดีพอดีกินครับลูก3
ไม่ใหญ่มากก็ 3 โลครับ
โลไซส์กำลังสวยนะครับ ไซส์นี้
นี่ดู3 โลครึ่งก็ดี
เนี่ยผมบอกแล้ว
พี่ชิมไหม
ชิมชิมแกจะได้เอาอีกเนี่ย
ไอ้มีชิมนะมีชิมนะ
นี่ไงจมูกมันเนี่ย
มีเศษชิมนะ
นี่หักไปเลยนี่ one two one two
ลองดู
อีกลูกอีกลูก
เอาออกกล้องได้ไหม
ได้อีกลูก
ทำไมตรงปลายมันเละแท้
เป็นไงอีกลูก
ฮะ
ถ้าปลายมันจะนิ่มแต่ว่าถ้าตร้
ได
งฟูมันจะกรอบนอกนุ่มใน
มันไม่เท่ากันเปลือก
มันจะเหมือนมะม่วงครับผมมันจะสุกอีกฝั่งหนึ่งก่อนอ่ะใช่
เออตรงปลายมันจะเละที่เละ
แต่รสชาติเป็นไงครับ
ใช่มันจะ
อร่อย
นี่นี่นี่
จบข่าว จบข่าว
สวยครับ
กรอบนอกนุ่มในเลือกให้หน่อยกรอบนอก
เนี่
จ้า
นุ่มใน
ยกรอบนอกนุ่มในครับหนึ่งลูก
ได้ครับ
เอาลูกสวยๆลูกสวย
ลูกแถมกินหัวนี้ได้อีกปะ
ลูกสวยๆครับผมได้ครับ
กินได้ครับกินได้
สักสองสัก3 โล3 โลมันเท่าไหร่สัก3 โลเท่าไหร่
มาก่อนเลือกก่อน
เองเป็น
ได้เลย
เป็น
ลูกนี้ป่ะสวยป่ะลูกนี้สวยป่ะ
ได้ตรงนี้ได้
นี่สุกไหม
สุกครับ
เอาสุกกำลังดีนะกรอบนอกนุ่มใน
ครับครับเดี๋ยวแต่ดูเนื้อก่อนได้ครับ
นี่ แหละดูแล้ว
ปลาไม่ไกลเอาหน่อยเด้อ
3 โล 6
ฮะโอ้เยอะไป3 โล 6เป็นเงินเท่าไหร่
เดี๋ยวเอาลูกเล็กนะ
ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนนะผม
น้ำไม่เกี่ยวข้างนอก
วันนี้บ่าวนิพลพา FC มากินร้านทุเรียนร้านเฮียรักเกมะปางทุเรียนหมอนทองนะครับผม
2 โล 6
ประมาณ3 โล
วันนี้
ตัวไหนมาโดนแล้ว
พิกัด
ลูกนี้เท่าไหร่นะ
รามคำแหง
เกินครับมัน 4โล
166 ตลาดธารกร
โอ้ดูลูก 3โล
ลองดูไหมล่ะ
ดูลูก3 โลลองดูที่เท่าไหร่
ใหญ่ครับ
เออไอ้ไปใกล้
ใหญ่
3 โล
เดินถามว่าค่าส่งเขาสิเป็นกิโลหรือเป็นโล กิโล
มาเลยนะผมวัน
นี่ 3 โล
จังหวยกระซัง
นี้
สวยป่ะสวยป่ะ
พิกัด
มันไม่เกี่ยวกับเปลือกพี่มันอยู่ที่เนื้อมัน
รามคำแหง 166นะผมวันนี้ราคาขาย190 บาทนะครับผมอันนี้ลูกค้า
ที่มันกรอบนอกนุ่มในอ่ะ
บ่เกินเพราะ
ใช่
ว่าพี่ไก่หันก็มาจากบ้านมีเขากันนั่งอยู่หลับบ้าน
คุณแม่ไปดูเนื้อฝั่งนู้นเลยครับผม เอา
เขาก็แม่เขาก็อยาก
ดูไม่ค่อยเป็น
แตะดูได้เลยครับ
ดูให้ ได้เลยเอาไปเลยเนี่ย
ฮะมันดีไหม
นี่อันนี้ลองนิ้ว
แตะลองนิ้ว
ดูไม่ค่อยเป็น
ชอบแบบไหนแตะดูได้เลยครับ
นี่แบบนี้แข็งไม่แข็งไหม
เออใช่บ่เกินสักสอง
ไหน
จะแข็งไหมแบบนี้แข็ง
ก็สองหน่วยกับสามหน่วย
ไม่แข็งครับ
แล้วก็ไม่เละไม่แข็ง
ไม่เละไม่แข็งแกะเลยพี่3
ไม่เละ
โล ไม่เละไม่แข็งพอดีกิน
พอดีกินพอดี
อร่อยไปเลย
อร่อย
จอยลงบ่นี่
ชัวร์ครับ ไม่ชัวร์ไม่ให้ไป
ใช่ครับ
จัดไป
ว่านี่แม่อายนี่แม่มันจอยเด้
เคยซื้อไปห้อยแล้วไม่ผิดหวัง
ร้านนี้นะ
เออ
นี่ใช่ใช่ครับร้านนี้แหละ
เอาทำไมพูดสำเนียงแบบนี้
เราวะ
เคยซื้อไปแล้วห้อยปีกาย
ครับเหมือน
สำเนียงแบบนี้อยู่สุพรรณบุรีปะ
นั่นปะ นั่นแล้ว
กาญจนบุรี
ยุคการ
ใช่ร้านปีกายป่ะที่
นะพี่รัก
ครับ
ซื้อตรงนี้ใช่ป่ะ
จอยลงปะ
ใช่ใช่ร้านนี้แหละครับผม
ผมอ่ะ
แม่
จอยอยู่ครับ
ซื้อตอน
ว่าโคตรเราโคตร
ขายวันสุดท้ายพอดีเลย
ใช่ไหมครับ
ลองวันสุดท้าย
อ๋อ
ล่างข้อดูโพด
อันนี้มาก่อนได้เลือกก่อนนะครับเนี่ย
ดีใจไหม
ล่างรู้ร้ายขายของเมียเหรอ
ว่า
เออ
บอเพราะนั่นแหละเบียร์มือละขวด
บุญเบียร์บอก
เอา
กินเบียร์ซะ
<laughs> เออ
กินเบียร์ครับกินเบียร์
เบียร์มันสิหวานเยอะ
นะ ใจลงเสียก็ดีเหรอ
ปล่อยพูดจอยมา
3 โลนี่เป็นเงินเท่าไหร่
570 บาทค่ะ
บอกคนได้ว่าแถมให้หน่อยนึงอ่ะ
ได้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 
โล190ได้กี่ยวงเชียว
สี่ยวงใหญ่ครับ
สี่ยวง
โอ้พอดีคนเลย
มาวันทู พี่
ขอบคุณครับโอ้โห
ก็ไม่ใหญ่มากเนาะ
ครับพอดีพอดีกินครับลูก3
ไม่ใหญ่มากก็ 3 โลครับ
โลไซส์กำลังสวยนะครับ
โอ้นี่ดู3
ไซส์นี้
โลครึ่งก็ดี
<laughs> เอาอีกลูกหนึ่งแม่
แม่สีเขาไว้ทา
ไม่ไหวเลยสิ
แม่บอก
ไปเบิ้ง
ลูกค้าประจำเฮียรักนั่นน่ะ
เต็มกระสอบแม่ว่า
ปีที่แล้วแกก็มา
ลูกโลเดียวมีไหมล่ะลูกโลเดียวมีไหม
บอเลยว่ะเพราะว่าพี่ไก่ขายของเราไม่มี
ลูกโลเดียวเหรอไม่มีเลยครับ
มีไหม
รู้แล้ว
2 โลมีป่ะ
มีครับเอาอีกไหม
มีครับ
2 โลก็เป็นเงินเท่าไหร่รวมก็3
มี
โลเป็น5 โล
เป็น 5 โล
400 เอง
โอ้โหยิ่งแล้วใหญ่
ครับผม
5 โลก็900กว่าบาท
ครับโอ้ซื้อหวยหมดเยอะกว่านี้ไม่ได้กินด้วย
หรือว่า 1,000นี่แหละ
โอ้เมื่อกี้ซื้อลูก4 โลทีเดียวก็ดี
เออนั่นแหละผมบอกแล้ว
พี่ชิมไหม
ชิมชิมแกจะได้เอาอีกเนี่ย
ไอ้มีชิมไหมมีชิมไหม
นี่ไงจมูกมันเนี่ย
มีเศษชิมไหม
นี่หักไปเลยนี่ one two one two อีกลูกอีกลูก
เอาออกกล้องได้ไหม
เอาได้อีกลูก
ทำไมตรงปลายมันเละแท้
เป็นไงอีกลูก
ฮะ
ถ้าปลายมันจะนิ่มแต่ว่าถ้าต้
ได
รงฟูมันจะกรอบนอกนุ่มใน
มันไม่เท่ากันตลอดนะ
มันจะเหมือนมะม่วงครับผมมันจะสุกอีกฝั่งหนึ่งก่อนอ่ะใช่
เออตรงปลายมันจะเล็กนี่เละ
แต่รสชาติเป็นไงครับ
ใช่มันจะ
อร่อย
นี่นี่นี่
จบข่าว จบข่าว
เห็นไหม
สรุปว่าผ่าน
อร่อย
สักโลไม่มีเนาะ
อร่อย เอา2 โลอีกไหมแม่
2 โล
2 โลมันตังค์ไม่พอ
ครึ่งโลไม่มี
อ๋อ
นี่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้โทรศัพท์มา
ได้ เอามาเรียกมาลองดูครับ
สักโลมีไหม
มาเดี๋ยวลดให้ไหม
เออ
เอาหน่อยน้อยๆนี่เนาะ
ลดให้มั้ง
เออ
อุตส่าห์มาร้านเดิม
โอ้ 2 โล
2 โล
2 โลพอดีพอดี
โอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะ
เออ2 โลพอดีเอาไหมเป็น5
โอ้
โล5 โลเท่าไหร่คะ
900 กว่าบาท
950เอา1,000พอดี
เอาไก่ทอดมาแล้ว2
มีก็เก้า
ได้ไหม
ลูก 1,600 เนี่ย
มีก็เก้าท้วนมา
เอาสัก950ก็ได้อ่ะ
เก้าท้วน โทรศัพท์ได้มาไปได้จะสแกนโทรศัพท์ก็ไม่ได้มา
สวยโอ้ยอย่างสวยเลยแกะเลยนะครับ
สวยเปล่า
สวยสิจ้า
สวยครับเนี่ย
แกะเลยเนาะ
โอ้กินทุเรียนที900
เอาเลยนะครับ
เออมันได้หลายลูกนะครับก็ 900นะครับผม
สายตาพี่บอกว่าเอาเลย
นะรับนอกนุ่มในเปล่า
ใช่ใช่
ใช่
900เหรอลูกเนี้ย เอามา900ป่ะ
ไม่ได้
950
ฮะ
950
ถ้า900
950
แกลดให้
ฮะเอา
พอ
แล้วจ้ะลดให้60 บาทอ่ะ
ลดให้แล้ว
เออ
พอได้ค่า
พอได้แค่
ตังน่าจะได้900พอดีตังเนี่ยนะ
พอได้ค่าขนม
900พอดี
เดี๋ยวพี่วันหลังเอามาให้ผมก็ได้50 บาทโอเคไหม
เออ ใช่ ปีหน้าค่อยเพราะว่ามาทุกปีอยู่แล้วครับผม
อ้าวเราลดเดี๋ยว50 บาทผ่านมาเขาเอามาให้จบไปเลยไป
ใช่
โอ้ยถ้า50 บาทลดให้ไม่ได้หรอก ฮะเนาะ
<laughs> ได้ค่าขนม
พี่ไม่ได้พี่บอกแล้ว
ครับ
50 บาทลดให้นะ เนาะ
นี่เดี๋ยวผ่านมาเขาเอามาให้
โอ้เดี๋ยว
เออ
มากินอีก
โอ้โห
เดี๋ยวมากินอีก
ดูเลย ครับ
ผ่านมาเดี๋ยวรอบหน้า
ลูกนี้ไม่ต้องเอาใส่เป็นถุงนะใส่เป็นอย่างนั้น
เอาอย่างนี้นะไปเลย
อ๋อ
ใส่เป็นอย่างนั้นเฮ้ยแกะแบบนี้แกะทุกอันเลยจะทำแบบนี้แบบนี้
อ๋ อ
อันอื่นนะทุกอันเลยเอาออก
จ้าจ้าจ้า
ครับ
หมดเลยมีแต่อันนั้นเอาไว้
จ้า
นี่นะ
เดี๋ยวพี่ผ่านมาเขามาให้แล้วกันนะ50 บาท
สายฮานะเฮียรักสายฮานะผม
โอ้ใจอ่อนหน่อยสิ
แต่ละคนสายฮานะเฮียรัก
ขายทุเรียนไปเลย
ไม่ใช่ผมให้เวลาอยู่
มาถึงเฮียรักนี่ฮาตลอดนะผม
บอกแล้วมาร้านนี้ไม่ผิดหวัง
อยู่
ใช่มาร้านนี้ไม่ผิดหวังครับ
50 บาทเองลดให้ป้าเถอะ
มี ทุ
อันนี้กับแบงค์พี่บอก
กรสชาติ
ใช่ใช่ใส่ไปเลย
50 บาทเองลดให้ป้าเถอะ
ไม่ได้ลดแต่วันหลังพี่ค่อยเอามาให้ก็ได้
ปกติเท่าไหร่เนี่ย5
ใช่
โลเนี่ยปกติเท่าไหร่
950
950 50 บาทไม่ลดหรอ ผมก็ไม่คิดว่าลดอะไร60อะไร
เดี๋ยวพี่ผ่านมาเขาเอามาให้แล้วกัน50 บาท
ลดไปเถอะ
ลดไม่ได้เดี๋ยวมันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
ลดไปเถอะจริงตั้ง
ใช่ใช่
ขอก่อนนะครับขอก่อนนะแล้ว
900
ครับ
พี่ผ่านมาเขาเอามาให้นะโอเค กินน้ำก่อน
ทุเรียนไหมครับคุณแม่
ไม่ได้มาแถวนี้หรอก
ทุเรียนสวยๆ
ตังค์มีถึงหรือเปล่า900เนี่ย
ทุเรียนไหมจ๊ะ
ถึง
โล 190 190 จ้า
ครับ 190 บาท
หวานอย่างนี้เลย
กินนั้น
คุณพี่แบงค์พันล่วง
กลัวตังค์จะไม่ถึง900อะทีเนี้ย
โอ้ยหน่อยก็ต้องไหลโลไหม
ประมาณ2 โลขึ้นครับผมแม่
เนอะ
ครับ ทุเรียนสวยๆเลยครับแม่เลือกได้เลย
ป้าจะรู้ไหมจ๊ะเอามา ฮะ กินหมดเหรอ
ลูกเล็กลูกเล็กก็มีจ้า
เอาไปฝากไอ้ เหรียญครับ
ร้านนี้อร่อยนะถ้าไม่อร่อยไม่ซื้อนะ190เลยเนี่ย
ลูกเล็กก็มีอะไรลูก
ฮะ
กี่บาทนะ
แม่เป็นสาวแล้ว
พอได้แล้วถ้ากันเอาอย่างก็โดนเนี่ย
โอ้ยบอกว่าไม่อยากได้
รีบมาเด้อมาจากอนุสาวรีย์นู่นนะเนี่ย
นี่ ขี่มอไซค์มาบอกครับหรือขี่
มาหาน้องสาว
อ๋อ มาเที่ยวมาเที่ยวครับ
จ้าว่าสิมาหลายปีแล้วว่าได้มากค่าต้องโควิด
แมนอยู่ ยากน้ำโควิดนี่แหละเนาะเราได้พ่อกันจะเที่ยว
แอนสิเมียบ้านไปหาน้องอะว่าจะโควิด
ครับ
อีเมียซีเขาไปท้าไอ้ไส้ก็จะเป็นหมัน
<laughs>
ก็ตีว่า10 10 200
เวลาไอ้
วันนี้เกมมาปางปอกเองเลยนะครับผม
มือแมวผ้ากำ
ไล่เฮียรักออกแล้ว
นี่บ่าวนิพนธ์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผมสวัสดีครับพี่ นี่ ใช่ครับผม แวะมาอัปเดตให้ FC ได้ชมทุกวันนะผมวันนี้ก็มาเจอ
เบียแกะให้เบียแกะให้
FC หลายท่านเลยนะผมมาเลยนะผม
เดี๋ยวสีแช่คลิปวันนี้ให้แม่แล้วเบิ่งอยู่
มาอุดหนุนได้เลยนะครับ
ออกกล้องงั้นน่ะ เอาอีกแล้ว
เอาออกกล้องดังพร้อมได้ครับเนี่ย นี่นะเข้าไปเบิ้ง
จะได้รู้เนาะแม่จะได้รู้ว่ามาเนาะ
แมนครับเจยุมาหอดร้านเจมาปางกับเฮียรักแล้วครับ
เรียบร้อยจ้า
ทุเรียนสวยๆเลือกลูกสวยๆกรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
เอาพูดสวยๆลูกใหญ่ๆเนาะไอ้เนาะ
ปางก็วันเดียวด้วยหน่อยเนาะ
ค่อยสีแซ่บไหนๆก็มาฮอดแล้ว
แม่นได้เนื้อไหลได้คือหลังหลัง
มาไก่เลย
อะไร
มาแต่วัชรพลเลย
อ๋อมาแต่วัชรพลนะผม
ลองดูจ้า
ใส่ถุงสวมนิ้วเบื้องก่อนครับ ถูกใจค่อยเอาไม่ถูกใจค่อยเอาเปลี่ยนลูกใหม่
ลูกเดียวนะคะ3 โลค่ะ บอกไม่ให้อ่ะ
ปอก
570 บาทค่ะ
พอป่ะครับลูกหนึ่งอ่ะ บ่พอได้มาไก่ครับค่าน้ำมันเนาะ
ลูกน้อยยังหน่อยวะ
เอาลูกน้อยอีกบ่ค่ะ
มี ครับ
ลูกน้อยจ้ะ
ได้ครับ
2 โล 8เอาน้อยก็นี่ป่ะค่ะ น้อยก็นี่กับนี่
มาเลยนะครับมาอุดหนุนนะผม
โอเค
2 โล 2
กับทุเรียนหมอนทองร้านเฮียรักเจมะปางทุเรียนหมอนทองครับรามคำแหง166ตลาดธารกรแยกที่4นะผม วันนี้โลละ190นะครับ
988 บาท
กรอบนอกนุ่มใน
ได้ปะ
นี่กำลังกิน
ได้เนาะ988 บาท
นี่มาดูเจ๊มะปางปอกทุเรียนเองเลยไล่เฮียรักออกแล้วปอก
ได้จากสแกนด้านหน้า เฮียรับไปไหน เฮียรักเข้าห้องน้ำ ครับ เสียนว่ะ จ้า
ปอก อย่างสวยนะ รับปอกทุกปีเนาะประสบการณ์
ปางปีแรกๆจะเก่งๆอยู่นั่นวะ แม่จ้ะ บอกแรกๆนี่จะยาก
ปีนี้จับหางหูดแล้วบ่ยานแล้ว
ซูมุยไล่เฮียหนีเลยวะ
<laughs> ไล่หนีแล้วปอกช้าเกิน
บางบาง
เปลือกบางด้วย ตามมดด้วย บักงามครับ สวยงามครับ แวะมาอุดหนุนได้เลยนะร้านเปิดทุกวันนะครับ บรรยากาศที่ยังฝนที่ตกเสีย
บ่ตกดอก น้องขายของเบิดซะก่อน
เนาะ บ่ต้องห่วง ร้านนี้ มีเท่าไหร่ก็หมดนะครับ
ไม่มีคนไปขายเลยเฮีย
นั่นไงคนขาย
คนขาย
ไป
มือปอกทุเรียนนั่นแหละ
มือปอก
ก่อนไปขายเอามา
เปลือกบางทุกลูกเลยเอา
แม่นบางอีหลี
เจ้าก็เลือกถือได้
ดูคลิปบ่อย
แม่นวะครับ
แล้วดูไหนมัน
นี่ใช่ต้องมีเทคนิคการเลือก
ดูเยอะเกิน
เวลาว่างพี่ ทุกวันนี้ ขาดไม่ได้เลยเป็นปัจจัย5แล้วนะโทรศัพท์เนี่ย
แต่ดวงนะ
ครับ
วันนี้เปียกบางแห้ง
หน่อย
แม่น
เปลือกบางมันติดตาตีแค่ยังบักเขียบนี่บ่ฮะมันติดได้เนาะ
เอาตั้งแต่ด้วยหน่อยๆปางอัน ผ้าไข่ว่าหันใกล้วัดต้นเหนือกับไดโลหนึ่ง
ครับขนาดลูกน้อยๆนะ
แม่น
ไม่ผิดหวังครับมาร้านเฮียรัก เจ๊มะปางครับผม
เอาวันนี้สร้างเราให้น้องส่งไปให้กินน่ะ
เลือกสวย
เอาไงว่าเสียเงินค่ารถ
<laughs> ขนาดมาจากอนุสาวรีย์นี่ครับ
แม่นสนามเป่าบุญอ่ะ
แม่นครับ เอาเนื้อไหนครับแป๊บนึงนะครับ
จ้าเอาเนื้อแบบไหนคะ
เลือกได้ มาแล้วครับ
โอเคสุกพอดีนะครับ
สวยครับขอบคุณครับ
สุดยอดจังวะ
เรียบร้อย แจ๋วอยู่แล้วสีไล่หนีแล้วเกบอกสีไล่หนีแล้ว
มาได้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 ออกมาเลยมาเลยเดี๋ยวเก่งมาไล่เราดี
<laughs> เออ สีไล่หนีแล้ว
ไล่เราดียังไม่พอยังคนอื่นปอกแคร์อีกนะ
ครับไอ้ขอบคุณครับผม ขอบคุณอะไรครับผม
ครับเอาเนื้อสุกพอดีใช่ไหมจ๊ะ
ได้จากโลเนื้อมาเนี่ย
เอาเลยครับ
เอาสั่งเลยครับ
สั่งเลยสั่งเลย
แต่งแล้วที่ผมเฮียเนี่ย
รู้สึกลายเลย2 โลกว่า
2 โลครึ่ง
2 โลครึ่ง
คุ้มบ่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุ้ม
ครับ
FC แกบอกดูคลิปทุกวัน
สุกพอดีนะครับ
ในช่อง
ไปนี้ได้ไหม
บ่าวนิพลไปกินมาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจร้านเฮียรักเจ๊มะปางครับผมเข้าไป รับชมได้เลยนะครับผม เจ๊ก็มีการไลฟ์สดอัปเดตราคาทุกวันนะครับ ดูได้เลยครับ
อุ้ย ของน้องไปจังสี่บ่
จังซี่แหละครับมีแต่แบบนี้แหละครับ
แท็กซี่
ของน้องไปจังสี่บ่
แมน
ห่างไหม
ไปไหมยังไม่ใช่ไหม
กรอบนอกนุ่มใน
พี่เอาแบบไหนพี่จะเอานิ่มหรือเอาแบบไหน
ชอบไหม
เอานิ่มกว่านี้ไหม
เอานิ่มแบบกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
ได้มา
แต่ว่ากัดไปแล้วเนื้อไม่เละอ่ะแต่ว่าหนูไม่เอาไปฉีกนะ
อ๋อเอากำลังกิน เป๊ะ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 แบบนี้เลยไม่
เป๊ะเป๊ะ
ไม้เคาะไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้เคาะมาแล้ว
<laughs>
นี่
สวัสดีค่ะ ได้
โอเค
ครับผม ได้ไม่ได้บอกพ่อค้าได้เลยนะครับ
39 ครับ
741 บาท
อากาศ
ค่ะ
ร้อนครับ
ค่ะก็คือพรุ่งนี้ก็คือเอาหามไป ได้ค่ะก็คือไม่ เอาไปเป็นลูกนะคะ
ว้า
ส่งไปยังไงครับไปบ้าน
ไปเอง
ไปเองได้ป่ะ
แมน
มือนี่ป่ะครับ
ไปมืออื่น
ได้
ลูกกินเสร็จยัง เสร็จแล้วก็ไปตัว
ได้ค่ะ จ้ะ
บอกเข้าไป เสร็จยังเด็กๆปะกลับ
เข้าไปเลยไหน แล้วเอาไปกิน
นี่เลยนะ
สวยครับ
ไอ้บ้านเรามาทิ้งลูก มา
บาย
มันตกชิ้นส่วนแม่จะอุ้มมัน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
26 โล
26 กว่า
เอามาแม่อุ้ม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อุ้ย อ่ะครูครับครูครับ
นี่
ที่รักว่าดีจ้า
ครับ
ครับครับเดินทางปลอดภัยครับ FC
ไปแล้วครับ FC ครับกลับบ้านแล้ว เดินทางปลอดภัยครับ
เอาลืมทุเรียนป่ะ
ก็เราไปแล้ว
เอาไป
<laughs>
เท่าไหร่นะคะ741 บาทค่ะ
นี่
ฟางมณีค่ะ
ครับ
บางมณี
เรียบร้อยเอาครับตอนคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิป ไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะกับร้านทุเรียนร้านเจ๊รัก ร้านเจ๊เฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองครับพิกัดรามคำแหง166ครับผม เข้าไปสั่งในแฟนเพจร้านทุเรียนร้านเฮียรักได้เลยนะผมมีส่ง ออนไลน์ด้วยนะครับผมมีส่งออนไลน์ในเขตปริมณฑลนะผม เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ